เหมือนกูจะทำอะไรไม่ได้เลย ขอว่าอัพสองสาวคนบนหน้าปกด้วยครับ ไม่มีครับผม เดี๋ยวมาเข้าน้ำสักครู่
Enemy hero missing from middle.
มงคลขับ
It only hurts the first time. Double tap.
แล้วกูติดเฮียอะไรครับเนี่ย กินอะไรอ่ะกินขนมปัง โอ้โหกดอันนี้ทำไมวะโอ้โหต้นไม้กูตัดทิ้งเกลี้ยง
Enemy hero missing from top. Enemy hero missing from top.
สวย
My brilliance is blinding.
Is blinding.
Fight here.
หน้าไม่มีอ่ะ
Enemy hero missing from top.
อื้อหือ
Enemy hero missing from top.
บามาแตก ไอ้บายตัว skill นี้อ่ะมันจะมี skill ที่แบบเห็นแบบ vision อะไรเงี้ยเห็น vision ว่าแบบ ตรงนี้มีวาดไหมอะไรเงี้ย skill หนึ่งก็แบบทำ damage เป็น single target ห้าร้อยสี่สิบ damage skill สอง stun โดนต้นไม้ skill สามดีเลือดที่แบบเป็นเป็น vision ที่บอกไปอ่ะ
Double tap.
มา
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Enemy hero missing from middle.
โอ้ยใครมันเกี่ยวไอ้นี่วะ แมวกูนี่มันดื้อจริง
Enemy hero heading bottom. Beware. Beware. Get back.
โอ้ยเฟดเลยเหรอ ได้อยู่คุ้ม ถ้าได้ถ้าได้มันนะ จะคุ้มมาก อุ้ยคุ้มว่ะ
Just getting started.
แต่ถ้าพี่เขาตายก็ตามภาพเลย ไม่น่าคุ้ม
Tap.
เอ้ยอะไรอีกอะ
เด็กๆไปน้อง
งานกูเยอะเนาะ
Together we can do anything.
เดี๋ยวต้นนู้นเดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวต้นนั้นเดี๋ยวต้นนี้ไอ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 คุย เหมือน บี เอช ดอท ไหมไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนมันแรงกว่าเยอะ แรงกว่าเยอะเลยแหละงานชุกอะ ทำไมเซอร์โดนเดินเซวีครับแล้วมึงอยากรู้ไหมทำไมมึงถึงโดนหมัดกู
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
<laughs> เกือบโดนต่อย เกือบโดนต่อย
Beware.
Hot streak.
Enemy hero heading bottom.
What a pimp. Double tap.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
<laughs> อยากเล่น
You're it.
บินเผามันเลยสู
Do anything. Here. You're it.
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
อยากเล่นจ้า
บ้า นี่บ้าหรือเปล่าแล้วเหรอ
I hope you learn from this.
Double tap.
เนี่ยอยากกดอะแม่งเบลหนึ่งไม่อยากใช้เลยเบา
Serial killer. Hat trick.
เราตีฮันเตอร์อ่ะมันอันตีเหมือนอยู่ เหมือนตรงเงินเด้งไวอะเด็ โอ้ยผมทรงเฮียไว้ละ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เจ็บแม่ ระวัง
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ ฮ่าฮ่านี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบ
เด็กๆไปน้อง
เรียบ
Double tap.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Hot streak. Triple kill.
นี่กูลืมดัดเลยเนี่ย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เนื้อของมันเต็มช่องเกิน
What a pimp.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Is it too hot for you?
ผมทรงนี้น่ารักจังครับเหมือนโรคจิต
อืม
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โรคจิตคอยแอบมองให้เธอมีรอยยิ้ม ถ้ากูขายของก็ไม่มีช่องพอเออ สัตว์กูซื้อเองเงี้ยวอร์ดไม่ทางแม่งครับ
Nemesis.
รอรอเปเปิลรอ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ แม่มันจังหอมฉุย
Such amazing talent!
โอ้ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูก
ตัวไว้เหี้ย
Time to fly!
ตัวนี้ถ้าค่าหัวหมดมันจะได้เงินอยู่ไหมผมไม่เข้าใจในการทำงานมันเหมือนกันนะ มันเหมือนมัน reset ปะเรื่อยๆเรื่อยๆ reset เหรียญบนหัวเยอะยิ่งแรงขึ้นมั้งถ้าจำอะไรเงี้ยเขียน เออหนีไปเพื่อน
Time to fly! Illusion.
พวกมันหลอนหนักกว่า มาแล้วจ้า ดวง
เด็กๆไปน้อง
บูดวาสักที เงินไม่พอ เหี้ย โดนเลยท่านตอนผูก
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Serial killer. Nemesis.
ปวดหัว
Light them up. You are glimmering.
ไอ้นี่ดัดเองพกหรือเปล่าวะเปเบิลหรือว่าเองใช้ไปแล้ว เองพกปะเนี่ยดัดเนี่ย จากไหนไม่รู้นะ
Double damage.
พองพอง กูเล่นไม่ค่อยช่ำเนี่ยตัวเฮียเนี่ยเอาจริงอะ
ไอ้ลิงจ๋อ เอ็งอย่ามาทำซ่า
Regeneration.
ไอเฟดมาให้กูเปิดเฉยเลยเมหมากัดกิมเมอร์ก็ดีนะ เมื่อดีนะ แต่อยากได้ของกันตัวเองเลยแบบไอ้แม่ของไม่ของตัวเองของจับเลย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ต้องไปแบบเฮกให้เพื่อน
I won't waste the
เอ้ย นาทีห้าร้อยเลยเหรอวะสัตว์ตายที เฮ้ยน้องไม่ดื้อดันกันวะ เออเว้ยไอ้ผี
Serial killer.
โอ้น้องไม่ดื้อดัด ทาฟ้า เหมือนเพิ่ม damage รอบๆให้มันมั้ง เออพกดัดกันใหม่
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มาเต็มเลย
Beware.
Haste.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
อันตีกระจายไม่น่าจะมีอะไรไหมอ๋อมีจะถึงกระจายเลยเหรอวะ โหดนะวะ ทำคีบก่อนนะครับ อ๋อไอ้เหี้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้ยกันสิอ่อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
No. นี่โบกปูนด้วยอะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Go for everyone เงิน reset ว่ะ
มึงเป็นใครให้นอนขึ้นตัวแล้วเหรอ
ตรงนี้มีวาดเหรออะไรวะ ไม่เห็นปะ ตรงนี้เหรอ
นี่โบกปูนด้วยอะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Double damage.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เหี้ย เอ้ยไม่มีปักทำไมมันไอ้เหี้ย โอ้ย
เฮ้อ
เหี้ยดุ้งเลยสัตว์
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง บักผู้ขี่เอ้ย
เอ้า ก่อนสตันอเมริกา บิงเข้ามาโดนหันไปหวดหนึ่งจึ๊ก ไปเลย
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยนี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ผมใฝ่ฝันอยากเข้าแคลนพี่มากครับ รบกวนเชิญเข้าแคลนทีครับ ว่างเลยครับเมาขีดล่างสี่สิบแปด
ได้เหมา เหมา มันมีคำถามก่อนเข้าแคนก่อนหนึ่งอย่าง เหมาพร้อมจะตอบหรือยัง